อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับผมมีข่าวคราวของมาเซลซาบิเซอร์มาอัปเดตนะครับเหมือนว่าตอนนี้เสือใต้บาเยิร์นหวังอัพค่าตัวของซาบิเซอร์แล้วก็ปล่อยให้แมนยูครับอีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของอันซูฟาตี้ครับที่แมนยูเนี่ยอยากจะได้ครับอยากจะฉกตัวมาจากบาร์เซโลนาด้วยครับเดี๋ยวไปฟังกันก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมารับฟังข่าวสารกันต่อนะครับนักข่าวอย่างคริสเตียนฟร็อกครับบอกว่าเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลสาลิกาดงครับให้ความสนใจในตัวของมาเซลซาบิเซอร์เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายกลายเป็นแมนยูที่เป็นทีมเต็งแล้วก็คว้าตัวเขาไปร่วมทัพในท้ายที่สุดนะครับ แมนยูเนี่ยได้ประกาศยืมตัวซาบิเซอร์ครับในวัน deadline เพื่อทดแทนคริสเตียนเอริกเซนครับที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บเจ็บยาวจนถึงเดือนเมษายนเลยสำหรับเอริกเซนนะครับจะบอกว่าดีลของซาบิเซอร์เนี่ยเป็นการยืมตัวเท่านั้นครับไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดนะครับแต่นักข่าวอย่างคริสเตียนฟ็อกก็บอกว่าบาเยิร์นครับหวังว่าดีลนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับซาบิเซอร์ได้เพราะว่าบาเยิร์นเองวางแผนจะขายเขาอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ มาฟังสิ่งที่คริสเตียนฟ็อกได้พูดกับคุสออฟไซด์หน่อยเขาบอกว่าไรอันกราเวนเบิร์ชเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่งของแมนยูในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาเขาถูกแจ้งแล้วว่าจะไม่ถูกขายในเวลานี้เพราะงั้นมีเพียงมาเซลซาบิเซอร์เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมสำหรับซาบิเซอร์เนี่ยตอนแรกไม่มีอะไรเลยแต่หลังจากนั้นมีสามสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจเชลซีสนใจจริงๆที่เซอร์ไพรส์คือนิวคาสเซิลสาลิกาดงก็มีการติดต่อเข้ามาเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสเลยเมื่อต้องแข่งกับเชลซีแล้วก็แมนยูต้องบอกว่าแมนยูเป็นทีมเต็งตั้งแต่เริ่มแล้วแหละและพวกเขาก็ปิดดีลได้สำเร็จผมได้ยินข่าวว่าที่บอกมีเงื่อนไขซื้อขาดอะไรของซาบิเซอร์เนี่ยแต่มันไม่ใช่ความจริงเลย บาเยิร์นคิดบวกว่าถ้าเขาทำผลงานได้ดีกับแมนยูก็คือว่าถ้าซาบิเซอร์เนี่ยทำผลงานได้ดีกับแมนยูมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเขาเองเป็นไปได้เลยที่เขาจะถูกขายในช่วงซัมเมอร์นี้คอนราดไลเมอร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์แต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแต่ไลเมอร์เนี่ยจะย้ายมาแน่นอน เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับบาเยิร์นในการเพิ่มมูลค่าย้ายทีมของซาบิเซอร์ด้วยการย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอันนี้คือสิ่งที่นักข่าวอย่างคริสเตียนฟร็อกได้พูดไว้ครับบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยหวังว่าจะอัพค่าตัวของซาบิเซอร์แล้วก็ปล่อยให้แมนยูในท้ายที่สุดครับเขามีแผนที่จะปล่อยในช่วงซัมเมอร์อยู่แล้วสำหรับซาบิเซอร์นะถ้าเขาทำผลงานกับแมนยูได้ดีเนี่ยค่าตัวเขาอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกก็ได้นะก็ต้องมาตามดูครับว่าจะมีการเซ็นสัญญาขาดหรือเปล่านะครับไปตามอีกข่าวครับถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเล็งฉกอันซูฟาตี้มาจากบาร์เซโลนาด้วยครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอือหือ มาตามข่าวนี้ก็หน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้เป็นสื่ออย่าง Diario Sport ครับบอกเมื่อคืนนะครับบอกว่าแมนยูตอนนี้ให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับอันซูฟาตี้แนวรุกพรสวรรค์สูงของบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้คือต้องบอกว่าอันซูฟาตี้คนนี้ครับถูกมองว่าเป็นมงกุฎเพชรของลามาเซียเลยนะครับและแจ้งเกิดกับบาร์เซโลนาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และผสมกับการสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งของเขาเองครับทำให้เขามีโอกาสค้าแข่งกับบาร์เซโลนาไปตราบนานเท่านานครับดังนั้นครับจึงไม่แปลกใจเลยครับที่อนาคตของอันซูฟาตี้เองจะไม่เคยมีข้อสงสัยในการย้ายออกจากบาร์เซโลนาไม่เคยถูกพิจารณาขายจนถึงตอนนี้แต่ว่ายังไงก็ตามครับอันซูฟาตี้เนี่ยเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับและระดับที่ลดลงอย่างชัดเจนกำลังสร้างข้อสงสัยเกี่ยวกับความต่อเนื่องในระยะยาวของเขาเป็นครั้งแรก รายงานจาก Diario Sport ครับบอกว่าตอนนี้แมนยูให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับอันซูฟาตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าบาร์เซโลนายอมเปิดทางให้เขาเนี่ยย้ายทีมด้วยเงื่อนไขที่เหมาะสมอันซูฟาตี้เนี่ยเริ่มต้นเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมครับแต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บไม่ได้ส่งผลดีต่อเขาเลยแม้ว่ากุนซืออย่างชาบี้นาเดสครับยังเชื่อมั่นในตัวเขาและความสามารถของเขาที่จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นภายใต้การดูแลของกุนซืออย่างชาบี้นาเดสแหละแต่ต้องบอกว่าบาร์ซ่าตอนนี้กำลังเจอปัญหาทางด้านการเงินเล่นงานอย่างหนักเลยครับสุดท้ายอาจจะทำให้บาร์ซ่าครับต้องตัดสินใจปล่อยทรัพย์สินที่มีมูลค่าของพวกเขาเนี่ยเพื่อสร้างรายได้ต่อไปแถมไม่พอในรายงานก็บอกนะว่าอันซูฟาตี้เริ่มรู้สึกผิดหวังกับการมีโอกาสลงเล่นน้อยกว่าที่ควรจะเป็นหลังกลายเป็นตัวเลือกรองจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อุสมานเดมเบเล่แล้วก็ราฟินยาหรือว่าการปรับเปลี่ยนแท็กติกของกุนซืออย่างชาบี้นันเดสเมื่อเร็วๆนี้ครับยังเลือกเปโดกอนซาเลสเปรดี้มาตินปาเอสกาบี้ครับลงเล่นก่อนเขาอีกด้วยนะครับสุดท้ายครับพอมาจนถึงตอนนี้อันซูฟาตี้เองลงเล่นในลาลิก้าสเปนกับบาร์เซโลนาไปแล้วสิบเก้าเกมเป็นการออกสตาร์ทเพียงแค่เจ็ดครั้งครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาทำไปสามประตูกับสามแอสซิสต์ปัจจุบันเขามีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรเลยครับแม้ว่าการย้ายทีมของอันซูฟาตี้เนี่ยจะมีโอกาสเป็นไปได้ยากมากๆเลยในตอนนี้ครับแต่ด้วยอะไรๆในโลกฟุตบอลครับมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วครับว่าอนาคตของอันซูฟาตี้กับบาร์เซโลนาจะเป็นยังไงครับแมนยูอยากจะได้เหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับรวมถึงข่าวของมาเซลซาบิเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม